สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับแท็งค์น้ำนะครับ อันนี้ผมให้ช่างติดตั้งแท็งค์น้ำให้ความจุ 2,000 ลิตรนะครับ นี่ครับสังเกตว่าตรงข้อต่อจะมีน้ำหยดตลอด แล้วก็ คือท่อถูกเดินมาแบบยังไม่ถูกวิธีนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ไขให้ดูอีกทีนะครับ เนื่องด้วยว่าผมให้ช่างติดตั้งให้ แล้วบอกให้ใส่ตัวเช็ควาล์วให้ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ใส่ให้ตามที่ต้องการไปใส่อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ คือไปใส่อยู่ตรงแถวบริเวณมิเตอร์น้ำเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ตัวลูกลอยก็จะมีปัญหาด้วยนะครับ คือน้ำไหลไม่หยุด ถ้าเกิดเปิดวาล์วนะครับ ปัญหาที่ตรงลูกลอยก็คือว่ามีการต่อข้อต่อยื่นออกมาเพื่อว่าให้ความยาวของลูกลอย ไม่ไปแตกอยู่ที่หลังของตัวแท้งนะครับ ทีนี้ ช่างก็คงทำผิดพลาดอีกเช่นกันนะครับ คือว่าขันแล้วเกลียวมันหลวม มันเกิดแกลบขึ้นมา ทำให้น้ำมันไหลออกมาตรงแกลบนะครับ น้ำก็เลยไม่ตัด กลายเป็นว่าถ้าเกิดเราเปิดวาล์วปุ๊บน้ำก็จะไหลไม่หยุดอย่างเงี้ยครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวเราต้องแก้ไขในจุดนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ นี่ก็คือจุดที่เป็นปัญหาสำหรับการต่อกับลูกลอยนะครับ ก็คือว่า มันจะมีแกลบอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงข้อต่อตรงเกลียวตรงนี้นะครับ เวลาลูกลอยเด้งขึ้นมา เวลาน้ำเต็มนะครับ มันก็จะแหงนออกมาแบบลักษณะแบบนี้นะครับ ทำให้เกิดแกลบ และทำให้น้ำไหลออกมาตามข้อต่อนะครับ สำหรับอันนี้นะครับ ก็เป็นเช็ควาล์วที่ช่างเอามาติดตั้งไว้นะครับ ซึ่งอยู่ไกลจากแท็งค์น้ำมากๆเลยนะครับ ความต้องการของผมคือว่าต้องการให้เช็ควาล์วเป็นตัวดักน้ำไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับจากต้นทางนะครับ ไม่ใช่มาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับมันมาจากมิเตอร์น้ำเลย ซึ่งมันไกลจากแท็งค์น้ำประมาณ 20 เมตรนะครับ สำหรับเคสนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการตัดต่อท่อเพื่อเอาเช็ควาล์วออกไปใช้ที่จุดนู้นนะครับ ทำหน้าที่ในการดักไม่ให้น้ำไหลย้อนกลับมาเข้ามิเตอร์นะครับ แต่เป็นต้นทางของตัวแท็งค์น้ำเลยนะครับ แล้วก็จะใส่เพิ่มไปอีกหนึ่งชุดด้วย เพื่อไม่ให้น้ำไหลย้อนขึ้นไปนะครับ ก็มีข้อแนะนำอีกอย่างนึงนะครับสำหรับจุดไหนที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำพร้อมกันเวลาน้ำไม่ไหลนะครับ อันนี้ผมก็จะกำหนดทิศทางโดยการใช้บอลวาล์วตัวนี้ครับมาปิดไว้ เพื่อให้น้ำ ไหลไปที่จุดจุดเดียวก่อนนะครับ ไม่แตกออกไปหลายๆจุด อันนี้เราต้องต่อไอ้นี่ด้วยนะครับ ข้อต่อออกมาอะแดปเตอร์ออกมา เพราะไม่งั้นลูกลอยครับ มันจะตี มาที่ตรงนี้แล้วมันจะไม่ตัด หลังจากที่ผมแก้ไขระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำก็จะไหลผ่านตัวเช็ควาล์วตัวนี้นะครับ ไหลผ่านเข้าไปยังแท้ง โดยมันจะต้องมีตัวบอลวาล์วอีกหนึ่งชุดนะครับ ชุดนี้นะครับ เพื่อตัดและต่อน้ำเวลาที่เราต้องการที่จะ service ในการซ่อมบำรุงนะครับ แล้วก็จะไปผ่านลูกลอย น้ำจะไหลจากด้านล่างออกมานะครับ ทีนี้ เราไม่ควรที่จะให้ข้อรถอันนี้รับน้ำหนักตัวมันเองมาก เพราะว่าทำให้เกลียวมีปัญหานะครับ ควรจะหาอะไรมายึดไว้ แล้วก็ไหลออกมาปุ๊บก็ต้องมีบอลวาล์วอีกหนึ่งชุดนะครับ เพื่อเปิดปิดและ service ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องมีตัวเช็ควาล์วอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำไหลตลอดเวลานะครับ ถ้าเราไม่มีตัวนี้นะ มันจะมีปัญหาคือว่าน้ำก็จะไหลจากด้านนี้ครับ ไหลกลับขึ้นไปที่แท้งทำให้น้ำล้นได้อีกเช่นกันนะครับสำคัญมากเลยนะครับ จุดนี้ นะครับสังเกตสัญลักษณ์ดีๆนะครับ กันไม่ให้น้ำไหลย้อนขึ้นไปนะครับ เราต้องการบังคับทิศทางให้น้ำไหลเข้าเฉพาะด้านบนของแท้งเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านล่างให้จ่ายออกอย่างเดียวนะครับ ถ้าเราไม่มีเช็ควาล์วตัวนี้มีปัญหาแน่เรื่องน้ำล้นนะครับ ทิศทางการไหลของน้ำที่ออกมาจากแท้งนะครับ จะไหลไปอย่างนี้นะครับ วนขึ้นไป ปึ๊บ ไปซ้ายไปขวาได้นะครับ ขึ้นไปที่แท้งน้ำได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าทีนี้ มันจะถูกดักด้วยเช็ควาล์วตัวนี้นะครับ ไม่ให้น้ำไหลย้อนเข้าไปที่มิเตอร์ เสร็จปุ๊บ ก็จะวนกลับมาเพื่อจ่ายไปยังจุดที่มีความต้องการใช้น้ำก่อนนะครับ กรณีที่น้ำไม่ไหล ใครมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ